สวัสดีครับผมแจ็คราชานนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เอ่อชกกับน้องไฟที่แล้วเสร็จก็ซ้อมต่อเลยครับ
เราเขาซ้อมเลยซ้อมอยู่ที่
ราชานนท์ครับ
ราชนนท์อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับผม
มีใครช่วยเป็นคู่บ่าวซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็มีน้องๆในค่ายครับ
ตอน
เยอะหลายคนครับ
ตอนนี้เราอายุ
สามสิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
มันหกสิบแปดหกสิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เออ ครบเครื่องครับ
วันนี้ไปเจอรุ่นน้องนะ
ครับผม
คู่ปรับกันเลย ด่วนหนึ่งวันนั้นไปเจอกันที่
ครับ กาฬสินธุ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนลงมาครับ
จะชนะคะแนนมาอันนั้นเช้าแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ขาดไทยๆพลิกชนะพลิก
อ๋อขาดได้ อ๋อพลิกพลิกเข้ามาวันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ก็สลับคู่กันครับ
อ๋อสลับคู่แบบว่าเหมือนกับจริงๆเราต้องต่อยอีกคนนึง
ครับ ครับ
ก็เลยปล่อยปล่อยกันไปต่อย
ครับ
วันนี้เลยมาให้เขามาล้างตาที่ช่องเจ็ดสีแต่วันนี้ช่างต่อยเนาะ
ครับ ก็เวทนี้แหละครับวันนี้
ร้อยสี่สองนี่เลย
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาขาดนิดนึงครับ
ก็คือมาสบายๆเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
พร้อมครับ
ไม่ให้น้องเกิดเลย
ครับ
<laughs> คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่โลหน่อยๆครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลักเป็นร้อยบวกแล้ว
ครับ
นะคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์และชาวไทยทุกคนครับก็วันนี้ มาช่องเจ็ดครั้งที่สามแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ก็
เอาชนะ
จะเอาชัยชนะฝากทุกคนครับผม
วันนี้ขอโชคดีวันนี้คู่เอกเจ็ดสีด้วย
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ